สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เกม Growtopia กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมผมจะมาย้อนรอยกันทุกคนนะครับ ในสิ่งที่มันแบบสมัยก่อนนะนะนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าคิดถึงนะครับ ผมจะมาพูดถึงภาพเก่าๆนะครับ ในสมัยก่อนนั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับผมอันดับแรกของเรานะครับ ก็จะเป็นโลกเป็น map เอ่อ map เปล่าๆนะครับ ซึ่งสมัยก่อนที่ผมเล่นเนี่ย ผมก็เวลาสร้าง map หรือว่าสร้างนู่นสร้างนี่นะครับ ผมก็จะเอาเจ้าทรายนี่แหละนะครับ คือขุดแค่แถบเดียวทุกคน แล้วก็วางปูพื้นเป็นทรายเลยนะครับ ถ้าเป็นคนอื่นนี่ก็จะขุดแบบว่าให้หมดทั้งโลกนะครับ แล้วก็หาซื้อดอใหม่มา อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ใส่ประตูใหม่นะครับ ให้ประตูแมปเนี่ยอยู่ตรงไหนเนาะ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย สมัยก่อนเลยแบบนานเลยนะครับ ก็จะเป็นแนวๆนี้นะครับ ตอนผมเล่นจำได้เลยนะครับ อันดับต่อไปนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นโลกเทรดนั่นเองนะครับ ผมจำได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ได้เป็นสีนี้นะ ผมจำได้ว่ามันได้ว่ามันจะเป็นตอนมืดนะทุกคน แล้วคนเนี่ยมันก็จะเยอะกว่านี้นะครับ คือคนแบบเยอะเลยนะครับ ก็คือเป็นโลกเทรดนั่นแหละทุกคน เทรดนู่นเทรดนี่กันนะครับ เหมือนพูดคุยกันอะไรอย่างนี้เนาะ โคตรคิดถึงเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ ไปดูอันดับต่อไปกันดีกว่านะครับ อันดับต่อไปก็จะเป็นโลก buy นะครับผม บี ยู วาย นั่นเองก็คือเป็นโลกที่ซื้อกันมั่วซั่วๆทุกคน เมื่อก่อนนี้คือคนล้นแมปนะครับ ปัจจุบันนี้เงียบมากเลยนะ เงียบ เงียบจัดๆเลย แทบไม่มี ไม่มีคนเลยดีกว่าทุกคน หรือผมมาเวลาผิดก็ไม่รู้แน่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าคิดถึงนะครับ ปกติคนจะล้นโลกเลยนะครับท่านผู้ชมแมปนี้เนี่ยนะครับ ก็โอเค ไปดูอันดับต่อไปกันเลยนะครับ อันดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการเข้าเกมในแบบเวอร์ชันเมื่อก่อนเลยนะครับ ที่เกมยังไม่ได้อัปเดตเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แบบว่าใส่ ยู ไอ ดี แล้วก็ใส่รหัส แล้วก็เข้าไปรหัสได้เลยนะครับ ไม่ก็ก็คือเข้ารหัสที่มันแบบว่าไม่ได้สมัครอะทุกคน ทุกคนน่าจะเก็ตอยู่นะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นเมื่อก่อนเนี่ย แต่สมัยนี้เนี่ยก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็คือเป็นแบบว่าต้องให้ใส่รหัสนะครับว่าเรา จะเข้าล็อกอินทางไหนเนาะ ผมก็ขึ้นรูปไว้ประมาณนี้เนาะ โอเค สมัยนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ แล้วผมรู้สึกว่ามันเซิร์ฟมันหลอนๆด้วยนะครับ ในช่วง ช่วงนี้นะที่มันเปลี่ยนวิธีการเข้าเกมใหม่ แล้วก็อัปเดตเกมใหม่เนาะ บางทีเซิร์ฟเวอร์มันอาจจะแบบ บางทีเราโดนแบนแบบไม่รู้ตัวทุกคนนะ ผมเป็นบ่อยเลยนะครับ โอเคครับ ไปดูอันดับต่อไปกันดีกว่านะ Holy shit อันดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นโลกที่คิดถึงกันมากๆเลยนะครับ เมื่อก่อนไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ โลกสตาร์ทนั่นเองนะครับ แบบว่าคนที่เพิ่งเล่นใหม่หรือว่าสมัครใหม่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาอยู่กันโลกนี้เนาะ แต่นี่มันไม่ค่อยจะมี คือไม่มีคนเลยดีกว่านะครับ ส่วนใหญ่จะมีเป็นบอทนั่นเองนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้คือคน โห เยอะมากล้นแมปเลยนะครับ แบบว่าคนรวยๆก็เข้ามากัน แล้วก็แบบ เรียกว่าไงอะ มีคนจนๆมาแบบขออะไรอย่างงี้นะครับ ก็คือมาขอโดเนท เอาของอะไรประมาณนี้ โอเคครับผมก็เป็นอะไรที่น่าคิดถึงเหมือนกันนะ ไปดูอันดับต่อไปกันดีกว่านะครับ โอเคครับผมก็อันดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นพวกแนวแบบ drop drop เกมอะไรประมาณนี้นะครับ แบบว่า เออ ใครชนะ ใคร drop ของได้แรงกว่าหรืออะไรนะครับ ก็จะไอ้พวก เอ่อ เรียกว่าไงดี ก็เป็นเกมประมาณนั้นแหละ โอเคครับ ก็อันดับต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการเล่นเกมนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเกม drop นะครับท่านผู้ชม จำลองให้ดูนะครับ ก็ใครที่ drop ได้ของที่ rare กว่า แบบแข่งกันสามคนเงี้ย สมมตินะ โอ้ย รถมันก็ขับผ่านกันจังเลย โอ้ ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ไมค์นะทุกคน แบบ อืม ใครชนะนะครับ ก็ได้ของไป อะไรอย่างงี้นะ แต่สมัยนี้ผมมัน มันไม่มี ถามว่ามันมีไหม มันก็อาจจะมีนะครับ แต่ว่าในช่วงนี้คนไทยมันไม่ค่อยมีใครเล่นกันนะครับ ซึ่งคนเล่นน้อยมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกต่างชาตินะ ไอ้สำหรับผมนะครับ ที่ผมคิดเนี่ยว่า อืม คนมันก็เลิกเล่นเกมนี้ไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าคิดถึงเหมือนกันนะครับ เกม drop อันดับต่อไปก็ง่ายๆเลยนะครับเนี่ย ง่ายๆ แบบว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะครับ มัน เดี๋ยวนะ จะพาผมไปไหนเนี่ย โอเค อันนี้น่าจะเป็น เรียกว่าอะไรอะ เกม drop เหมือนกันไหม น่าจะใช่นะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ อ่านอังกฤษก็ไม่ค่อยจะออกด้วย <laughs> นะครับ ก็มันหลายอย่างนะ เรื่องว่าแต่งตัวก็มีนะครับ แบบเออแข่งกันนะครับว่าใครแต่งตัวสมมติ เออเราให้เขาแต่งตัวสีแดงเงี้ย เออแล้วก็แต่งตัวสีแดง ใครที่มีจำนวนแดงเยอะสุด หรือว่าแดงไปเลยอ่ะ คือชนะนะครับ ก็จะได้ของไปหรืออะไรอย่างนี้ก็ประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม มันก็นานมากๆแล้วนะครับ ผมก็จำไม่ค่อยจะได้แล้วนะครับ ซึ่งถามว่ามันห่างหายไปนานเลยนะครับ
โอเคครับ ก็ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็น Grass Seed นั่นเองนะครับ ผมพอนึกออกได้นะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยผมได้ฟาร์มเจ้า Grass Seed ขายนะครับ หา World Rock อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ในยุคนี้มันก็เหมือนขายยากมากแล้วนะครับ คือไม่ค่อยไม่มีแทบไม่มีใครขายแล้วนะครับ ในช่วงยุคนี้เนี่ย แต่ถ้าเป็นยุคเมื่อก่อนเนี่ย คนที่ผู้เล่นเก่าน่าจะพอรู้อยู่นะครับว่ามันนิยมฟาร์มขายกันพอสมควรอยู่นะครับ พวก Grass Seed เนี่ยนะครับ ตอนนี้ราคามันก็ตกมากแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้หนึ่งร้อยถึงสองร้อยทับโวเหรอ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ ซึ่งมันถามว่ามันยังขายได้อยู่ไหม มันก็ขายได้นะครับ แต่ว่ามันขายได้นะครับ เราต้องมีจำนวนเยอะๆเลยนะครับ ซึ่งราคามันก็ตกแล้วนะครับ มันแล้วมันก็ขายยากด้วยนะครับ ถามว่าขายได้ไหมยังขายได้นะครับ แต่ขายยากนะครับ โอเคครับ อันดับต่อไปครับท่านผู้ชม
โอเคครับ ลำดับต่อไปนะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นการวาง small rock หรือว่า world rock นั่นเอง ถ้าเป็นยุคสมัยก่อนแบบแรกๆนะครับ ที่ผมเล่นนะนะ ก็จะยังไม่มีมี world rock นะครับ ก็จะใช้เป็น small rock ไม่ก็พวก ล็อกเหรอ hard rock big rock อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือจะล็อกประตูไว้อย่างนี้ แล้วก็เหมือนจะวางดินนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไปเพื่ออะไรนะครับ แบบเมื่อก่อนอะนะครับ ทุกคนคงคุ้นตากันบ้างนะครับ ผู้เล่นเก่าเนี่ยนะครับ สมัยก่อนก็จะเนี่ยชอบวางบล็อกกันอย่างเงี้ยนะครับ วางเพิ่มขึ้นมาให้มันเป็นเหมือนเป็นประตูอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ก็อย่างงี้ปะเอิ่ม อืม น่าจะใช่นะครับ ผมก็ไม่มั่นใจว่าทำไปเพื่ออะไรนะครับ แต่ก็เห็นอย่างนี้แล้วก็ภาพเก่าๆมันก็วนกลับมาใช่ไหมล่ะนะครับ ประมาณนี้นะครับผม
อันดับต่อไปก็คือรหัสเก่ากูนี่แหละครับทุกคน <laughs> ก็เป็นอะไรที่เสียดายเหมือนกันนะครับ ที่โดนแบนไปนั่นเองนะครับ โอเคผมขอเกริ่นก่อนนะครับ เดี๋ยวทุกคนจะงงนะครับ ซึ่งที่ผมโดนแบนรหัสเก่าไปเนี่ยนะครับ ผมแม่งไม่ได้แบบว่าใช้โปรแกรมโกงหรือว่านู่นนี่นั่นอะไรเลยนะครับ ผมแค่เหมือนเปิดดูหนังนี่แหละครับ แล้วก็เหมือนฟาร์มไปด้วยนะครับ แล้วก็แบบเออฟาร์มเพชรไปเพลินๆอะไรเงี้ย คือผมก็ไม่คิดไงว่าเออตอนนั้นเซิร์ฟมันจะตรวจจับว่าเออโปรแกรมมั่วซั่วๆอะไรเงี้ย คือหามันหาว่าเราโกงใช้โปรแกรมโกงอะไรอย่างงี้นะครับ มันก็เลยจัดการแบนผมไปเรียบร้อยเลยนะครับ ซึ่งไอ้รหัสที่ผมโดนแบนล่าสุดตอนนั้นเนี่ย มันหลังจากที่ผมโดนเกรียนแม็กแพนนะเว้ย คือผมกลับมาเล่นใหม่สองรอบนะครับท่านผู้ชม ก็คือรอบแรกที่ผมโดนไปอ่ะก็คือแม็กแพนใช่ไหมไอ้คลิป เออมันมีอยู่คลิปนึงอ่ะที่ผมลงอ่ะที่ผมบอกว่าเออโดนโกนแม็กแพนแล้วน่ะนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูก็ลองไปดูนะครับ พอหลังจากนั้นเนี่ยผมก็สมัครใหม่นะครับ ก็คือเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะครับ ก็คือเติมซื้อโวล็อกซื้อ ดี แอล แล้วก็ฟาร์มนู่นนี่นั่น คือก็เสียไปหลายบาทอยู่นะครับตอนนั้น นั่นแหละครับ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะนะครับ นอกเรื่องไปนิดนึงนะครับ ก็ถ้าใครยังมีอะไรเก่าๆ หรือว่าแบบอะไรที่มันน่าคิดถึงในเวอร์ชั่นเก่าๆนะครับ ผู้เล่นเก่าๆเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้นะครับ บางอย่างผมก็อาจจะไม่รู้เนาะ เออ ก็พูดไปเรื่อยเปื่อยแหละอะไรอย่างงี้นะฮะ ความรู้ไม่ได้เยอะ ทำนองนั้นนะครับ ก็มาเม้นพูดคุยกันได้นะครับ ใครจำอะไรเก่าๆได้ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้มานะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ